ค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะอู้ดูความสวยของนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายสองนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ นี่คือ winter ของนอร์เวย์หรือเขาเรียกหน้าหนาวของนอร์เวย์นะคะนี่ สวยมากค่ะ ความสวยนี่ค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวว่า by สาว วาวา by Norway นะคะ วันนี้ก็เอ่อจะไปหาเพื่อนขึ้นบ้านใหม่นะคะ ที่นอร์เวย์ไปอีกอำเอ้ยไปที่เกือบจะว่าอำเภอหนึ่งบ่แม่นอำเภอหนึ่งเด้อไปอีก
เมือง
ไปอีกเมืองหนึ่งค่ะขับรถกันมาประมาณ มันใช้เวลานะเกือบสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเท่าใดก่อนเนี่ย เวลาเท่าไหร่พี่ไก่
ตอนนี้บ่ายสามสามสิบเจ็ด
ตอนนี้ใบายสามสามสิบเจ็ดนะคะ
บ่ายสามสี่สิบ
เดี๋ยวว่าให้ดูถนนนะคะว่าที่นอร์เวย์ตอนเนี้ย
มืดแล้ว
ตอนที่ว่าถ่ายครั้งแรกนะคะ คือ เอ่ออหยังเกาะมันตกดินเนาะพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ
ตะเวนตกดิน
อันนี้
ตะเวนตกดิน
เอ้าบ่แม่นพระ
จะเอาจากภาษา
พระอาทิตย์กับตะเวนหรืออหยังเนี่ยมันคือกันบ่ล่ะ
เอาก็คือกันล่
แมนคือกัน
เอา
ะภาษาลาวข่อยลาวข่อยลาว
หนู เอาหนูเขมรนะ
เอาเตีย เอาลาวเขมร
ทั้งไงทั้งไงโจทั้งไงโจปรงเด้อ <laughs> ทั้งไงโจปรงเอาภาษาสวยเขาว่าอะไร
เอออะไรวะ
อ้าว
ตังไงตังไงทุกกระแตะเออ
ทั้งไงจุกกะแตะ
เออ
ตะเวนตกดิน ตะเวนตกดิน
เออ
ภาษาลาว
ภาษาลาว
ตะเวนตกดิน
ตะเวนตกดิน
ภาษาเขมรทั้งไงโจปรง
เอาภาษานอร์เวย์ค่ะ
ภาษานอร์เวย์
เจตากัง
ซูลซูลซูละกัง
สู้ละแหน่สู้ละแน่
ซูละเนี่ยเออซูละกังคือมึงเห็นอ่ะพระอาทิตย์ขึ้นซูละเนี่ย
อ่า พระพระอาทิตย์
แม่นอยู่บ่ มีแต่คนเก่งภาษา ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
จำไม่ได้แล้ว
เอา
คิดเอา
เขาคุ
คิดเอาเด้อค่ะพี่น้องคะคิดเอาเด้อภาษาอังกฤษนะอัน
ท่านผู้ฟัง
ลืม
ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
เรามาที่นอร์เวย์ด้วยภาษาอะไรคะ
ภาษาเหม็น
ภาษาอังกฤษค่ะ แต่เราเข้าคุกมาแล้ว
<laughs> ภาษาฟูดฟิตโฟไฟนะคะ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ คือมันสับสนในดงเห็ดแล้วค่ะ <laughs> มันอยู่ในเห็ดหลายก็เลยสับสนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า ธรรมชาติมันเป็นยังไงตอนนี้ มืดอึงทึงเลย เดี๋ยวให้เบิ้งเด้อมืดอึงทึงแล้วเนี่ย นี่เลยจ้าขณะนี้เวลาสามโมงครึ่งนะคะ ของนอร์เวย์อันว่า เพราะว่ามันกับสีมีมันเบิงในกล่องนะคะ มันสว่างแต่ว่าจริงๆแล้วมันมืดนะคะ
วันนี้
ใช่มันมืดกว่าที่ในกล้องที่เราดูนะคะ
กล้องดีกล้องดีว่าไป
เออ นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่คือทาง
หิมะเริ่มตก
หิมะตกเป็นเป็นประบางนะคะ เปราะประบาง
ประปราย
ประปราย
ภาษาไทยก็ไม่รอด
ขนาดภาษาก็ยัง
ภาษาไทยก็ไม่รอดภาษาลาวไปแล้วเลย
ขนาดภาษาไทยยังบ่แข็งแรงอะเด้
ไม่ไม่ดีที่สุดสักภาษา
แล้ว เออ ไม่มีอะไรดีเลยแม้แต่ภาษาเดียวนะคะ คือตอนนี้วาสับสนในดงเห็ดแล้วค่ะ สับสนในดงถนนนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งกันไหมเนาะจ้ะว่า ไปเหาะอีกจากนาทีถึงสิฮอดมองนะคะ วันนี้มากับสามสาวคนละสไตล์เด้อค่ะบ่แม่นป้าก้อยบ่แม่นน้องตรีเด้อค่ะ เราก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ ที่ชื่อนำสกูแกนนะคะ บรรยากาศของบ้านนะคะที่ฟึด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 อุ้ยน้ำแข็งหิมะ
ลอกสิกลับบ้านบ่ได้
ฝนตกนะคะ ฝนตกค่ะ ตอนนี้ฝนตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวขึ้นบ้านเขาเลยนะคะ
ฮัลโหล
Hello.
อ่าเชิญเชิญเชิญ
Er, er det du som bor oppe i Grong?
ห้องน้ำเก่าหน่อยเด้อ
นี่ค่ะ
เปิดไฟ สวัสดีค่ะ
ส นี่ค่ะ มาบ้านเพื่อนค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูซิเขาทำอาหารอะไรให้เรากินนะคะ
ปลามะกะเลนจ้ะ
ปลามะเขือเทศเพื่อนมาอาหาร
อาหาร
อาหาร สวัสดีครับอาแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hvordan går det?
เอาเร็วเร็วเร็วมาผัดอันนี้เลย
เด็กกลัวจึกจึก
มาผัดอันนี้เลย
เด็กกลัวจึกจึกเดี๋ยวนะคะ มีอะไรมั่งคะเนี่ย มีอะไรให้หนูว่ากินมั่ง
เกมแกงส้ม
หนูว่าอุ้ยพี่ขอโทษนะคะ
แกงส้มข้าวปุ้น
โอ้แกงส้มข้าวปุ้น อืม ของแซ่บ
บ่ฮู้ว่าสิเป็นยังไงรสชาติ
อืม
ก็สิเฮ็ดยำก็สิจะมีตำบักหุ่งล่ะ
อุ้ย มีสตอด้วยต้องแบบนั้นแก
ว้าว นี่นะคะ คือบ้านคนนอชนี่เองโวโอโอฟินอ้าวนะวันเร็ว
Og så hønfota der.
เฮิร์นฟูตะ
Hønfot.
บอกเฮิร์นฟูตะนะคะ นี่นะคะ ฝรั่งเขาบอกว่าเฮิร์นฟูตะเป็นวะขาไก่ โอ้ ขาไก่วาซานอหย่างเนี่ย ติ้งไก่
เท้าไก่พูดไม่พอ
อือฮึเดี๋ยววันนี้ว่ามาทำไอ้นี่นะคะ ใส่ก่อนเลยพริกนะคะ เอาแบบแซ่บๆนัวๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะพี่พีขอมาขอใส่อันนี้ตรงนี้ก่อนนะคะ ขอใส่หมูก่อนนะจ้า หมูกับสตอ ผัดง่าย ๆนะคะ อันเนี้ยไม่มีอะไรมาก ขอใส่ปลาหมึกด้วยนะคะ ใส่ปลาหมึกให้หนูแน่
ใส่เบอร์เลยดิพอพอค่ะพอ
ผัดรวมมิตรนะคะวันนี้
ใส่พริกไหม
จอดนิดหน่อยก็ได้ค่ะ
ผงชูรสค่ะ
ค่ะ
อือหือโคตรเซียนอ่ะ
เซียนซิ่งเซียนซิ่งค่ะ
โอ้ มีคนเสิร์ฟด้วย
โอ้ไม่เอาค่ะเบียร์นายอัตริเกก
มีคนเสิร์ฟด้วย
Hæ?
ยาตริเกกเอิล
Skal du ha vin, da?
เอ่อบีดวีนค่ะเด้อ
Ja.
ค่ะ
ไหน
Skal dere skal dere reise hjem med en gang? Vente litt.
ฮะ
Du òg, vente litt.
เอิร์ธ
Ja.
นะ
ไม่กินเหรอ พีทไม่กินเหรอ
เจ็บคอ หนูไม่ถูกกับเบียร์ กินแล้วท้องเสีย
ก็
กินวีน
ไม่เอาเอาไวน์
แต่วีนอะได้อยู่
เอ่อ two win
ตูวี นพันคะ
two two glass win อ๋อ อันนี้ชูรสใช่ไหมคะ
Yes
ใส่หลายแสบหลาย
ใส่นัวแสบนัว
หลายภาพเลย
ใส่ลายแสบลาย
เออใส่ระวังนะเด้อเหลือเท่านั้นเด้
เอามีการห่วงผมจะลด
บอกว่ามันสิเวตามู
เอา
เอาอะไร
ขอซ้อนค่ะ
น้ำตาลเนี่ย
โชะอ๋อเดี๋ยวนะคะ ขอวางขอล้วงค่ะ
โอ้แม่ครัว
อ
Tusen takk
ื
Vil du
ม
Vil du ha hvitvin?
ใส่มะเขือไหม
ยะทัก
ใส่มะเขือไหม
ไม่เอาค่ะ
ใหญ่มันหล่นเนี่ย
เอาไก่ๆหนูแน่
อื ม
โอ้ย
น่ากินมากสตอ
ขอบคุณค่ะ
กินได้นะ แต่อย่าสตอ
ไม่เคยสตอนะคะ
กินได้นะคะ สตอแต่อย่าสตอ
มีปีด้วยด้วยนะ
มีปีด้วย
ไม่ไม่ใส่ปีเหรอ
ปีไม่ใส่ค่ะ
ทำไม เนี่ยมีปี
Sett det her, ja.
ผัดแบบไตๆ
ด้วย
ผู้สันทัก
ค่ะ
Nei.
น้อยให้มันได้กลิ่นหน่อย
มันต้อง
Oi.
อันนี้เขาอยากให้ใส่ปีก็เลยใส่ปีให้เขานะคะ
เดี๋ยว สูตร อันนี้คือผัดอย่างไง
จริงๆ ถ้าเป็นผัดใต้มันต้องตำคู่กับ
พริกแกง
มีตะไคร้ มีตะไคร้กระเทียมพริกไทย พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ขมิ้นตำเป็นพริกแกงผัดเผ็ดนะคะ
อืม
แต่อันนี้เพื่อนไม่มีก็เลยต้องเอาผัดแบบดูใส่ละอันนี้หกละบอก
โอ้ยเก่าแล้วรุดแล้ว
โอ้สุลติมันคือหอนว่าท่านใจคนคนผัดจีเดเดนเดนนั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 น
เต้าด้วยสิ
เดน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 
ทำได้นะ แต่ต้องอย่าหกเด้ไหว้สวยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ไหว้น้อง
อันนี้มาบ้านเพื่อนก็เลยพากันแล่นเลยค่ะ มันประหอนแดดดังใจ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อ
ตอนตอนกินอยู่
จะซิมดูสิคะว่ามันมันนัวขนาดไหน
Skal jeg legge seg og sove, eller?
แต่คน
อืม
เน่โอเค
อืม โอ้ย สุดยอด
เอาอะไรอีกไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ
พอยัง
พอแล้วค่ะ
พวกนั้นจะมาตอนไหน
ขอบคุณมากค่ะ
จะมาถึงตอน
อ่ะกดตรงไหนอะ
นี่
อ้าว
สวัสดีค่ะ Skål เร็ว
ก่อน
Kanskje.
Skål ทุกคน
เขย่าเขย่าเขย่า
Nei, jeg må kose meg. Jeg må du følge med, altså. Jeg har lov til å prøve seg, altså, men du må
เอา
Skål นะคะ
ไม่เรานัดกันว่าเราจะกินน้ำขิงไม่ใช่เหรอ
Skål.
เราบอกว่ามาถึงนี่ต้องน้ำขิงก่อนนะ
อันนี้คือแพทย์ตั้งแต่เด็กแบบสองคนนี่สิกลับเมื่อมันบ่
นี่ครับ
ไปแล้ว
เหลืออะไรอีกคะ ตอนนี้ยำเสร็จแล้วนะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ให้นี่ชิมไหม
ชิมหมดแล้วจางแน่นอน
ไม่รู้ตัวนะเพราะว่า
จาง
ยังเหรอ
อืม
สวย
Der tar vi den der.
สวยอยู่นะ เนี่ยสวยอยู่นะ ดูแบบอบอุ่นอ่ะ
อันไหนคันดูซาบิดนะ
เอาอันนี้มาพ่นเหรอ
Nei, nå er det dere, ja.
นี่ภาพนี้น่ารัก
มาเรานั่งเราต้องนั่งเราสวยๆแล้วก็ให้
โอ
อ้
ผู้ชาย
เค
าว Skål ค่ะ Cheers ค่ะ
นั่งนั่งนั่ง
พี่หนิงมาเลยค่ะ
แลกเบอร์เธอ
มาค่ะแม่
มา
ถ่ายรูปเนี้ย
เอาไหนล่ะ
อ่าเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
อันนี้ค่ะอันนี้
ไหนเวียนน่ะ
Ja, nei, det er det
แม่
ผู้ใดเอาแก้วเปล่ามาน่ะ
มาเลยค่ะ
แก้ว เปล่ามา
Ja, helt annet, men nå oppe kjenner jeg.
มีมีอยู่เอ้าแก้วเปล่าเหรอ
แก้วเปล่า
กินเบิร์ดแล้ว
เอา
เอาไวน์ขาวดีกว่าชอบไวน์ขาว
ระบายขาวนะ
จิ้มเห็นหน้าไหม
อันนี้เหรอ
เออได้นะ
เรื่องหมดแล้ว
พี่สิบ่ได้ไปถอดเสื้อติพี่คือหอน
ถ้าเอาเนี้ยจะถ่าย อันนี้ไง
เริ่มหอนแล้ว
เขากินไวน์อ่ะเราร้อนเสือ
เดี๋ยวบ้านแล้วเขาอ่าอ่าเออเฟิร์ส
อืม
เอาพอพอพอ
แล้วเป็นตะลิดเป็นจะทูดาเม เฟิร์
Vänta litt, vänta litt.
ยา
ที่มาทางพี่เฮาเออ
ยา
มาค่ะ
Skal du bare drikke, bare skal du være med på bildet òg?
มา ค่ะ มาค่ะ มา ค่ะ
อ่า and two three
Ja, nå snakker vi.
Happy
yes
Happy ปีใหม่นะ เอ้ย Happy ปีใหม่
กล้องกล้องใครพี่อีท กล้องพี่อีทเหรอ
Vent litt, da.
ของแกของพี่เนี่ยของพี่เนี่ยกล้องสวย
ส้มแกเหรอ
อันนะคะ
แต่ว่า
Ok.
Happy
Gris!
yes
please
Der, ja.
แอนกลางทินซะแหละ
อ่าเราเราต้องเอาเข้าไปอย่างนี้สิ พี่ไปหาพี่หาพี่อีทเนี่ย
yes
En til.
เนี่ย
Der.
Tusen takk
Vær så god.
อ่าบาโชกูดเอาตามสบายเลยน้องกินข้าวก่อน
กินแล้วกินแล้ว
เลยค่ะจะพากันกินข้าวแล้วเด้อจ้า
มัวแต่ถ่ายรูปนะ มัวแต่ถ่ายรูปนี่คือแบบว่า
เต้นกาตุเล่และแม่พี่อีทนะคะ
เย้
บ้านสวยมาก
ฮักตัวอะไรซ้ำสวยค่ะ
บ้านสวยมากค่ะ บ้านใหญ่มาก
ค่ะ
แทนทากอะไรซ้ำแมนซ้ำไปคู่สลี
มากเลยค่ะ
แทนที่บอกแกถ่ายวิดีโอนะ ดีกว่าถ้าภาพแล้วมันภาพเด้ง
แค่ถ่าย
Tusen takk อันนี้ tusen takk
เอาไว้กับแก้มอีหยังอีหยัง
อะไร
โอ้ยเอาไว้กับแก้มกินข้าวไปก่อน
ถ่ายวิดีโอมันจะสวยเนาะจะต้องต้องจะต้องวิดีโอชื่อ
ใช่ใช่ นั่นไง
Photoshop
กับข้าวอร่อยอุตส่าห์มื้อนี้ล่างพ่อมากินข้าวบ้านพี่อีเด้หนูไม่ได้กินข้าวมากินกาแฟสองแก้ว
เอาอะไรล้างคะ ไวน์แดงหรือไวน์ขาว
เอาน้ำค่ะเอาแอลกาแฟอุ้มมื้อนี้กาแฟสองแก้ว
ข้าวต้มเสร็จแล้วเด้อจ้า
เชิญค่ะ
พากันเฮ็ดข้าวต้มกินตอนเช้า สาวสาว
Går
Ja, nå sittet funnet vinden
หนาว
der.
โอ้แล้ว
เอาออกควันออก
นั่ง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 
ฉันนั่ง
ง่ายสุดแล้ว คุณสาเป็นคนเลี้ยงง่าย
That's it that's นางเบิ้งจะบ้านผู้ใดสิบ่ขึ้นหอบ้านเนาะสิ
อะไรน่ะพริกป่น
พริกป่น
อะ
ข้าวต้มค่ะ
ระวังร้อน
นี่เนาะ
อะ
วันนี้ทำข้าวต้มหมู
เอามา ใครใครจะกินเลยไหมถ้าตัดแล้วมันจะไม่อร่อย
กินเลยบ่ได้เด้บ่เข้าปากเด้อ
เดี๋ยวให้
อะพี่โซมา
กินเลยอะไก่เด้
ฮะ
เขาบอกอาภัยสิกินเลย
ถอนไหมถอนไหมถอนก่อนไหม
กินเลยไม่ได้กินนอร์เวย์นี่แหละถอนก็
ไม่กินเลยกินข้าวต้ม
มากินข้าวต้มค่ะ
ดีนะ
ไม่กินเลยค่ะ
เอามาถูจังหน่อย
เอายังคะเอาเบียร์แต่
โอกระบีเบียร์ก็ได้เบียร์ก็มี
โอ้บ่ค่ะ
วิดูฮะอัสกัน เทวอี
Nei, nei, nei. Ok. Jeg tar.
โอ้อากาเบกแม่
เบิ่งโทรศัพท์เอิ่น
มันคือสิแห้งแต่อากาเบกแม่
โทรมานี่มีเสียงอยู่แม่นบ่สเอ้ยนั่นถ้าเกิดว่านั่งมา
จ้าจ้า
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวนางก็โทรมาตั้งหลายคนหั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาพี่นิ้ง
คันบ่บ่ได้ยินเสียง
เซิญค่ะ
Hva er det for noe?
อะพี่อีทนั่ง
เซิญค่ะ
พี่อีท
เซินค่ะ
พี่อีทนั่งค่ะเจ้าภาพ
เซิญ
โอ้นั่งนี่ได้ติโอ้
ขอน้ำ
เออเจ้าภาพนั่งหัวโต๊ะ
โอ้ย
หนาไปด้านล่างอยู่
ชอบสูตรน้ำ
เอาไหมเอาน้ำไหม
เจ้าภาพนั่งหัวโต๊ะนะคะ
ไม่ใช่น้ำนั่น
นะ
ชอบน้ำ
น้ำแดงเลยน้ำขาว
ตรงนี้ชอบทุกน้ำ
เสียดายเนาะดื่มได้ไม่เยอะเมื่อคืนนี้อืมอีท้องเป็นเหตุ
ก็โออยู่นะ
เออเออนั่นแหละ คือกัน
เป็นอะไรนางแบบ
เป็นเป็นอะไรที่ไม่เมาเลยนะเมื่อคืนนี่
อะเอ็นคอ
พาด
พอยังเมามากมันก็ไม่สนุก
ดื่มน้อยไปวะ เอาจริง ๆปกติพี่จะ
ใช่ เมามากมันก็ไม่สนุก
สแลนแตนก็มู
เนื้อสัตว์
เอาเอา
แล้ว
เดี๋ยวนี้ปกติไก่ก็สิ
แบบ แค่มึนๆให้มันมึนๆกรุบกริบ
แก้วเดียวแก้วไปแล้ว
สนุกนะเนาะ
กรุบกริบ
กิน
กินพอกับว่าต้องฟ้าวกินของหนี
กินว่าอู้อุตส่าห์เอาไว้ไปเป็นอันถังว่าจะกินเออว่าจะกิน
เมาเลยมวน เมาแล้วก็สลบเลยแหละ
กินแก้วนึงแก้ว
บ้านพี่อีท
โอเค
ที่สอง
มันบ่มีกระจกไง
ขอจบคลิปซ้ำนี้นะคะจะกินข้าวกันแล้วกินข้าวอาหารเช้า
มันก็เลยบ่รู้ว่าเจ้าของยังพอได้เบิ่งหน้าเจ้าของอยู่เฮือนปกติ
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดี
นบ๊ายบาย
บายบายค่ะ
ไม่บายอะไรอะไม่บาย
นี่ต้องได้
ประตูเนี่ยค่ะ
บรรยากาศอบอุ่นนะคะ
ห้องบอก
บรรยากาศอบอุ่นมาก
ห้องประมาณ
เตรียมตัวไปอันลินสกีเอออันนี้คือใส่สุดนอนถ้ากับใส่สุดนอนหาก็ตื่น
ยังมาทันตื่น
ชุดนอนชุดเดียวกันค่ะ อันนี้อะไร
นี่นะตั้งแต่วันศุกร์แล้วได้เนี่ย
บรรยากาศอบอุ่นจ้า
สวยนะ
หิวไหมคะ หิว